เลเวล 25 The Office V2 หรือ Office V2 ความยากในการเอาตัวรอดระดับไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง Entity จำนวนต่ำสุด ไม่สุด เลเวลนี้เป็นเลเวลที่ 27 ของ The Backroom คำอธิบาย เลเวลนี้จะเป็นเหมือนห้องสำนักงานประกาศข่าว และอาจจะมีเสียงประกาศข่าว แต่เสียงนี้จะเป็นไปตามภาษาที่คนเขาใช้ ตามจุดเกิด ตามการเกิดของคน เช่น ภาษาอินเดียก็จะเป็นเสียงประกาศข่าวอินเดีย หรือว่าภาษาอังกฤษก็จะเป็นอังกฤษ อะไรประมาณนี้ และภาษามันก็จะแตกต่างกัน และอาจจะมีบันได ซึ่งจะมีห้องใต้ดิน และเห็นประตูตรงนั้นไหม ประตูตรงนั้นจะล็อก แต่ถ้าคุณสามารถหากุญแจจากห้องใต้ดินได้ คุณก็จะเจอ แล้วคุณจะมีบันไดอยู่ คุณก็จะเจอกับเลเวลอื่น มันจะมีบันไดอยู่ บันไดนี้ถ้าคุณเดินไป10ชั้น คุณจะไปโผล่ในเลเวล1ไม่ไปโผล่ในเลเวล0เพราะว่าจะมีประตูอยู่ ถ้าคุณเปิดไป คุณจะเจอกับเลเวล0ทุกๆ10ชั้นจะเพิ่มเป็นทีละ1เลเวล ถ้าคุณตากตัน100ชั้น คุณก็จะไปโผล่ในเลเวล10โดยที่ไม่ต้องผ่านอันตราย แต่อาจจะมีความอันตรายอย่างมาก เพราะจะมี party goer เพราะว่าเลเวล Fun จะเป็นเลเวลที่ไม่ต้องใช้กุญแจ และ party goer สามารถเข้ามาได้ง่าย และอีกอย่างจะมี The Smiler อยู่ในห้องใต้ดินเสมอ ซึ่งมันจะมี 1-2 ตัว และจะสามารถไล่ล่าเขาผู้เอาชีวิตรอดได้ เนื่องจาก The Smiler มันอยู่ในที่แคบ และแถวนั้นมีที่แคบ แต่ข้อดีคืออาจจะมีกุญแจ อาณานิคมไม่มีอาณานิคมอยู่ในด่านนี้ เนื่องจากด่านนี้ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ เนื่องจากจะมี party goer จำนวนมาก และวัสดุไม่เพียงพอ และความยากในการเข้าในด่านนี้ ทางเข้าเดียวที่รู้คือเข้ามาจากเลเวลที่ 24 หรือ The Moon วิธีคือจะมีจานดาวเทียมที่มีประตู ถ้าคุณเดินเข้าไปในนั้น คุณก็จะมาโผล่ในเลเวลนี้ และนี่คือภาพตัวอย่างที่กำลังโชว์อยู่นะตอนนี้ อาจจะมีถังดับเพลิงมากมาย เนื่องจากเหมือนตึกสำนักงานปกติ และถ้าทางออกในเลเวลนี้คือการหยิบกุญแจจากห้องใต้ดินทุกๆชั้นมาเปิดประตู และจะพาไปสุ่มในเลเวลลับ หรือเลเวลที่ไม่มีอยู่ในเลเวล อาจจะไปโผล่ในเลเวล Fun แต่มีโอกาสน้อยที่จะไปโผล่ และนี่คือคลิปของผู้เอาชีวิตรอด
นี่กูมาโผล่อยู่ในเลเวลไหนวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย Smiler